ต่อไปไหนมีใครอีกไหมที่แท็กมา ไม่ใช่ ทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทางร้านค้า Free Fire กันก่อนนะคะ เห็นว่ามีหมัดมาใหม่นะคะ นี่เลยหมัด Rampage ค่ะทุกคนสายฟ้าเร่าร้อนนะคะ เอฟเฟกต์สองขั้วผสานกันอย่างลงตัวนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ นี่จึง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 อ๋อ ก็คือสุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าได้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรโทเค็นนะคะโทเค็นได้ห้าอันก็จะได้หมัดไปเลยนะคะ เราไปดูกันว่ามีหมัดอะไรบ้าง เฮ้ย มีเหมือนจะเป็น ice wall ด้วย อ่า โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งครั้งที่สองมาสิ Oh my god ครั้งที่สองมาแล้วนะคะทุกคน สุ่มไปเยอะเหมือนกันเนี่ย ครั้งละหนึ่งร้อยเพชรนะคะ ได้มาแล้ว ได้ทั้งหมดมาสี่อันแล้วทุกคน อ่ะ อีกอันเดียว ขอ ขอสุ่มอันเดียว ว่าจะได้ไหม น่าจะไม่ได้ทุกคน ขอกลับไปสุ่มมันร้อยเหมือนเดิมอ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมอันสุดท้ายออกยากจังอ่ะ เอ้ย สุดท้ายเอง อันสุดท้าย สุดท้าย สุด อ๋อ สักที เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็กดเข้ามารับของรางวัลเลย ก็จะเป็นในส่วนของ อุ้ย มีชุดแฟชั่นด้วย เฮ้ยเซต Blue Triangle นะคะ เท่นะ ชุดนี้เท่เท่เท่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวมใส่เลยหมัด Rampage นะคะ ทุกคนก็มาดูแบบเต็มๆตรงนี้เลยนะ โคตรเท่เอาจริง กิจกรรมตัวนี้นะคะ มีตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะคะ นี่ก็ไปสุ่มกันได้นะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นนี่ไงวัยรุ่นตัวลายทุกคนนี่ก็จะรวมรอยสักเท่ๆนะคะ แค่ราคาเดียวนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะคะทุกคนนี่ก็เติมเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้ไปเลยนะคะนี่อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะลองมาสุ่มให้ดูนะคะอ่าไม่เอาตัวไหนดีอะ ไม่เอาตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บได้แล้วหนึ่งลาย ปึ๊บ มาอีกแล้ว นี่ราคาเดียวนะคะก็แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคะเอาทุกลายแม่งเลยอ่ะทุกคนกิจกรรมตัวนี้นะคะก็มีตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ากรกฎาคมนะคะถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะคะทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะคะว่าอยากได้ลายสักตัวไหนนะคะบอกเลยว่าเท่มากๆนะคะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง Umim Channel กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็มีน้องๆขออิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าพี่อิ่มคะส่องวัยรุ่น Free Fire อีกหน่อยค่ะพี่ก็คือหนูแท็กไปแล้วนั่นนี่นู่นนี่อิ่มก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนตามคำขอน้องๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเข้ามาดูใน TikTok แล้วนะคะ ว่าน้องๆแท็กเข้ามาเยอะไหมปรากฏว่าแท็กเข้ามาเยอะมากๆดูคือแบบมีหลายคลิปมากๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ทุกคนอิ่มก็เดี๋ยวจะรวมเข้าไปในคลิปนี้เลยละกันนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจอิ่มกันด้วยนะคะอ่ะมาทุกคนคลิปแรกนะคะ เป็นน้องคนนี้นี่นี่ดูก็รู้ว่า คนไหนดีวะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยที่แรกนึกว่าแบบเป็นแบบตัวละคร Free Fire ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่มันไม่ใช่อ่ะโอเคทุกคนต่อมานะคะ น้องคนนี้บอกว่าพี่เขาน่ารักมาก อุ๊ย อุ๊ยอยากได้ท่านี้ น่ารักท่านี้น่ารักอ่ะโอเคทุกคนต่อมานะคะเขาบอกมีวาร์ปแจกด้วย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวาร์ปไหนวาร์ป เดี๋ยวทำไมแท็กแต่อันนี้มาให้พี่ดู อ่ะฮะเดี๋ยวแคปชั่นอะไรเนี่ย โอเคทุกคนต่อมานะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูแบบเยอะๆนะทุกคนแต่ว่าอาจจะเปิดแบบเปิดไม่นาน สาวดูสาวบ้างตอนนี้ น่าจะประมาณมอต้นหรือเปล่าน้องอยู่มอต้นใช่ไหมอันนี้อะไร อ๋อ จะเป็นแบบแท็กอะไรอย่างนี้โอเคนี่น้องเขาบอกว่าพี่อิ่มต้องมาดูแล้วมาดูละ เอาน้องคนนี้จำหน้าได้ละเอ้ยคนนี้ก็จำได้ คนนี้ก็จำได้จำได้หมดเลยอะขอบคุณใหม่ๆได้ไหมอะ อ่า ไหนคนนี้ล่ะ
หน้าตาเซ็กซี่มีแฟนแล้วไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังไม่ได้มาหลอกมาลวงมาตัวให้อายสั่งดอกนะ คนอียังมาเป็นตา ยังแต่น้องเป็นตามาหยอกเย้ยเด้
อ่าฟีดนะฟีดเขาบอกขอฟีดหน่อยคนนี้คนนี้คนนี้ น่ารักน่ารัก แฟนกันหรือเปล่าเนี่ย เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยอ่ะต่อมานะคะแก๊งเดิมหรือเปล่าเนี่ยน่าจะแก๊งเดิมนะ ชัวร์ แก๊งนี้เขาไม่แผ่วจริงๆ
ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมัน
ใจคอไม่ดีบอกว่าอย่าทำได้อย่างนี้พี่ใจคอไม่ดี ต่อมา อ๋ออันนี้เป็นผู้หญิงนะคะก็ไปตามมันได้นะหล่อได้เพราะฟิลเตอร์เอ้ยพี่ก็สวยเพราะฟิลเตอร์เหมือนกันนะ ฟิลเตอร์เขามีให้เล่นไงก็ต้องเล่นนะ ต่อไปไหนมีใครอีกไหมที่แท็กมา ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวใครแท็กมา แท็กอะไรเนี่ยปึ๊บนี่นี่ แก๊งเดิมแน่เลย มีว้าวไหมคะ <coughs> เฮ้ยหมดแล้วเหรอเหมือนว่าจะมีแท็กเยอะเหมือนกันนะ
ทิ้มความหักลงนะ นานี้ ทิ้มความหักลงนะ ทิ้มความหักลงนะ
ลืม วันนี้จะได้สักคลิปหนึ่งเนี่ย ดูสิ
ทิ้มความหักลงนะ
ไม่รู้
ทิ้มความหักลงนะ
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
ดังตุ้มตุ้ม เสียงดังตุ้มตุ้มตังตัง
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ต่อเพลงเลย
ทิ้มความหักลงนะ ทิ้มความหักลงนะ ฉันมาทำอะไร
อ๋อเฮ้ยว่างๆเดี๋ยวเข้าไปเล่นแบบนี้ในโซนฟรีสไตล์ดีกว่าวะ
ผมชื่อบอมนะ
ฮะ อะไรอ่ะ
พี่ช่วยแกล้งเป็นแฟนผมหน่อยดิ
ไม่อ่ะ ไม่ช่วย
คนนี้ใครอะแฟนเหรอ
แฟนค่ะ พี่เป็นแฟนบอมค่ะ
อ๋อก็คือแบบ
ผมชื่อบอมนะ
ขอให้แบบแกล้งเป็นแฟนนี้เหรอ เฮ้ยเออ
She ride it hard she ชอบผู้ชายเท่ดีอะ
อย่าขยิบตาอย่างนี้ น้อง พี่ไม่เรียกน้องแล้วนะ เนี่ย พี่ไม่เรียกน้องแล้วนะ พี่จะเรียกว่าที่รักแทนแล้วนะ อ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวคาดว่าน่าจะ แค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดอยากให้เปิดวาร์ปใครก็อย่าลืมนะแท็ก TikTok มาได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจอิ่มกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย